สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เฮาย่างมาเบิ่งโรงผักเนาะ เขาเจ้าปลูกผักขาย นี่ อันนี้น่าสิเป็นดอกดาวเรือง <laughs> นี่ดอกดาวเรืองพี่น้องนี่ เฮามาเบิ่งโรงปลูกผักปลูกดอกไม้ เขาเจ้าปลูกผักปลูกดอกไม้ขาย นี่ ไป เดี๋ยวย่างไปเบิ่งรอบๆ เพราะว่าข้างนอกนี่อากาศมันหนาวพี่น้อง หนาวคัก โซนนี้ก็สิเป็นโซนดอกไม้ อันนี้ก็น่าสิดอกทานตะวัน นี่ดอกทานตะวันพี่น้อง ย่างมานี่ก็สิเป็นดอกดาวเรือง ดอกดาวเรือง 20 โครนนี่ ต้นละ 100 พี่น้องนะ โอ้ ดอกดาวเรืองใหญ่ อันนี้ก็เป็นอาคาร เป็นล้ม เขาเอิ้นว่าเป็นโดมเนาะ เป็นโดม เพราะว่าอากาศข้างนอกมันฮ้อน เออ บ่ผิด อากาศข้างนอกมันหนาว การปลูกมันก็ต้องปลูกเป็นโดม อันนี้ 30 อันนี้ 30 30 โครน ไป ย่างไปเบิ่งได้เลย อู้ ทางนี้ก็สิเป็นมะเขือเข่อ นี่ น่าสิแม่นต้นมะเขือเข่อนี่พี่น้องนี่ ต้นมะเขือเข่อ โอ้ ต้นละเท่าไหร่เนาะนี่ เดี๋ยวเฮาเบิ่งก่อน นี่ ต้นมะเขือเข่อนี่ ส่วนมากเขาเจ้าก็สิซื้อมาปลูก ซื้อเอาไปปลูกอยู่เฮือน ที่ว่างเนาะ นี่ โอ้ ต้นมะเขือเข่อออกดอกแล้วพี่น้องนี่ ต้นมะเขือเข่อ นี่ ทางนี้ก็ โอ้ ผัก ที่สิเป็นผักแล้ววันนี้ นี่ผัก ผัก ผักนี่ โอ้ เอาไปกินกับลูกชิ้นเนาะ อยู่เมืองไทย ผักคะน้าผัดเผ็ด โอ้ เขาเจ้ามาเก็บเอาแล้ว ดอกอันที่อันมันอ่อนๆ แม่นเหลือแต่ดอกแก่เนาะ เหลือแต่ดอกแก่ไว้ให้เฮา พุ้นน่ะ เหลือแต่ดอกแก่ไว้ให้เฮา พุ้น ทางพุ้น อันนี้กะ อะไรนะ อันผักที่เสิร์ฟข้าวต้มไหม โอ้ย เอิ้นยากเว้ย ผักคือว่า ชายๆ นี่ล่ะเนาะ ย่างไปเบิ่ง ย่างอ้อมเลยเนาะ ทางพี้ ทางพี้เดสนะ โอ้ ทางพี้ก็คือกระเทียม โน่น ข้างนอกคือกระเทียม เขาเจ้าปลูกกระเทียมป่าพี่น้องนี่ กระเทียมป่า อันนี้ก็เป็นโรงเก็บผัก โรงปลูกผักขาย เออ ปลูกผักขายก็รวยเนาะ คนเฮา มีจำเป็นต้องเฮ็ดงานอื่น เบิดปีก็เฮ็ดเป็นโรงเลย เฮ็ดเป็นโรงอันปลูกผักเลยนี่ พุ้นน่ะ สุดยอดอีหลีนี่ เบิ่งเอาพี่น้อง นี่เป็นโรงเด้นี่ เป็นโดม <laughs> คันว่าเป็นโรงก็สิว่าเป็นงานศพเนาะ เป็นโดม เออ เขาเจ้าปลูกดีขนาด นี่ถ่ายให้เบิ่ง เบิ่งบ่อนเขาเจ้าหดน้ำระบบ โอ้ สุดยอด สุดยอด พี่น้อง สุดยอด นี่ เฮาย่างมาเบิ่งเลยนี่ ส่วนมากเขาเจ้านี่ปลูกดอกไม้นี่รวยเป็นเศรษฐีได้พี่น้องนี่ อันนี้ก็น่าสิแพงอยู่ จักป้ายไปสิเลยเบิด นี่ เดี๋ยวเฮาย่างไป อู้ มีแต่ดอกงามๆ แหม ปานมาชมนิทรรศการดอกไม้แหม เบิ่งเอาโลดพี่น้องนี่ มื้อนี้มาชมนิทรรศการดอกไม้แล้วก็ผลไม้แล้วก็ผักเอาไว้กิน นี่
สิบ่มีรถใส่
โอ้ โพดโพ
ครับ
ต้นนี่นี่ต้นขั้นตัวนี้ ที่มันถือขาเข้าละขั้นไหมครับนี่
ขายอยู่แต่ว่าบ่แม่น
เออ โอ้ขายได้เสยวะ นี่ป๊าดมีแต่ดอกงามๆนี่ สุดยอดเลยแม่ นี่ครับโดมดอกไม้พี่น้องนี่ไทยพี่น้องได้เห็นพี่น้องได้เบิ่งเนาะ นี่เขาเจ้ามาซื้อดอกไม้อยู่ในโดมกัน อันนี้ก็ผักอีตู้นี่ผักอีตู้
ใส่ดอก
อันนี้เขาเรียกอะไรอะไรนะ
กะเพราคืออยู่
เซลเลอรี่
มันชื่อเมืองไทยเฮานะ
อันขึ้นช่าย
ที่ใส่ข้าวต้มต้นคืนซ้าย
นี่ไงกะเพราแดง
ไม่ใช่ขึ้นไส้นะ
กะเพราแดง
<laughs> ว่าแม่นคืนซ้าย
มันยังไม่โต
มีกะเพราแดงพร้อมมีผักอีตู้พร้อม มีโหระพามีมะขิดเดี๋ยวย่างไปเบิ่งก่อนพุ่นป๊อดอันนี้ หลายขนาด อันนี้ก็ ต้นมะเขือคือเนาะ นี่อู้นี่นี่นี่พี่น้องนี่เสื้อก๋วยเตี๋ยวนี่ นี่โหระพานี่เสื้อก๋วยเตี๋ยว พุ่นนะทางผู้ อันนี้ก็ผักบุ้งนี่ ผักบุ้ง ผักบุ้งก็มีขาย มีทุกผักเลยไหม มีธรรมดาตัวนี่ ปุผักขายสิบ่เนาะ นี่ <laughs> มะเขือ พี่น้องต้นมะเขือ นี่ต้นมะเขือญาติทิพย์ โอ้พันธุ์ญาติทิพย์นี่ต้นมะเขือนี่ เอามาปลูกอยู่เมืองนอกได้ นี่ต้นมะเขือพี่น้องนี่ต้นมะเขือ นี่ อันนี้ก็ เบิ่งเอาโลดนี่มีต้นมะเขือพร้อมป๊าดอันนี้ก็เป็นโดมด้วยนี่โดมสำหรับปลูกผักไทย เพราะว่าแต่ละเมืองนี่คนไทยหลายเขาเจ้าก็เลยนิยมปลูกผักไทยขายนี่เห็นบ่นี่ โดมนี่ก็มีแต่ผักไทยทั้งนั้นเลย นี่ มีฮอดมะเขือนี่แม่เบิ่งดูนี่เมียนเว้าเล่นนี่นี่มะเขือเห็นบ่นี่ต้นมะเขือ นี่เดี๋ยวได้ย่างมาก็ได้คันมีเสื้อก็นี่ โหระพานี่กินกับก๋วยเตี๋ยวนี่มีเบิดทุกอย่างนี่นี่ถ่ายให้พี่น้องได้เห็นพี่น้องได้เบิ่งเนาะเอามื้อนี้ก็พอส่ำนี้เนาะสบายดี